สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมและก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามผมวันนี้ลูกศิษย์ก็กลับไปสามคนเหลือพี่ออนคนหนึ่งพรุ่งพรุ่งนี้กลับ นะฮะ ทำ เล่าเรื่อง เล่าเรื่องนักสอนธรรมสำนักต่างๆมันได้แค่ความรู้ มันได้ความรู้ในความคิดนั่นแหละในความจำนั่นแหละก็อยากสอนธรรมะ มึงจะสอนให้เขาจบยังไงเนี่ยมึงมึงเกิดอยู่ตลอดนะฮะ หลงเกิดอยู่นั่น คิดเมื่อไหร่ก็เกิดมานั้นนะ อืมใช่ไหม มันออกจากตรงนี้ไม่ได้จำเมื่อไหร่ก็เกิดมานั้นจำคิดปรุงแต่งไป สอนธรรมะด้วยความรู้ มันคิดเอามันค่อยรู้ไง ผมบอกผม อยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ แล้วใช้มันทีหลัง พวกนี้หลงวนอยู่ในความคิดความรู้หมดแหละ คิดว่ามันเป็นอย่างที่ตัวเองรู้มั้งนั่นแหละอัตตาตัวตน อยากสอนเขา อืมมันไม่เที่ยงอย่างนั้นอย่างนี้สอนเขามีสติโถ่เอ้ยมึงยังไม่รู้จักเรื่องสติ สติมันสอนกันไม่ได้หรอก ผมจะบอก อืม ถ้าเอาภาษาไปสอนกันน่ะได้ นะฮะ คนมันยังไม่ตายมันก็มีสติหมดแหละ บ้า อืมไปสอนกันรู้ตัวความรู้ตัวมันสอนกันได้ที่ไหนมันรู้ตัวอยู่แล้ว เออ ไอ้จะเอาความคิดความจำไปสอนกันน่ะหลงวนอยู่นั่นน่ะในองค์ความรู้น่ะจำคิดวิเคราะห์ แล้วก็ตั้งตนเป็นอาจารย์ โธ่บอกเขาไปทำอย่างนั้นให้เห็นตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้มันเห็น เห็นอะไร เห็นตัวเองยังไงตัวเองมันเป็นตัวยังไง มีแต่ภาษานี่มึงคิดขึ้นมาทั้งนั้นแหละ นะฮะ พวกมึงอะหลงภาษาในกระบาลมึงอะ ภาษาอีก ไม่ใช่การหลงภาษานี่มันเป็นภาษาสมมุตินะ พวกมึงสอนกันอย่างเนี้ยภาษา เราหลงภาษาโถเอ้ยไอ้ที่มึงพูดน่ะมึงหลงแล้ว มึงยังไม่เห็นว่า ภาษาที่มันครอบมึงอยู่นะมันมึงจะออกจากมันยังไงคนบนโลกใบนี้มันหลงกันอยู่ตรงนี้ แล้วคุณจะออกยังไง เมื่อเมื่อไหร่คุณ คิดที่จะหาทางออกคิดเป็นวิธีการมันนั่นคุณเกิดแล้ว มันเกิดอยู่ตลอดเวลามันจะออกจากการเกิดได้ไงวะ อืม อืม แล้วไปปฏิบัติกันไปทำอะไรก็เอาตัวตนไปปฏิบัติก็เกิดอยู่อ่ะจะออกจากความเกิด จะไปนิพพานนู่น จะทำลายอัตตาตัวตนยังไง พูดกันสอนกันดีเหลือเกิน โถ่เอ้ย แค่คิดก็ เกิดแล้ว อืม ธรรมะมันไม่ใช่การคิดหรือไม่คิดเว้ย อืม นะฮะ พวกเธอมันยังไม่สว่างหรอกมันยังไม่มีทางที่จะเข้าถึงแก่นธรรมแท้ ที่เป็นเนื้อ เนื้อเนื้อ พวกเธอมันดมน้ำดูดน้ำไปก่อนดูดไปพลางๆก่อนถ้าใครถึงพร้อมก็มาหาอาจารย์วิทย์เลย นะ แล้วจะจับพลิกออกมาจากจุดนั้นน่ะ จุดความรู้ความคิดจำคิดวิเคราะห์น่ะ จะพลิกออกมาจากจุดนั้นน่ะ ไอ้พวกนักธรรมทั้งหลายมันมีแต่จำคิดวิเคราะห์รู้เกิดความ พอใจไม่พอใจยินดีไปสอนเขา ผมจะบอก ออิสระจับพลิกออกมาจากตรงนั้นจำคิดวิเคราะห์รู้เกิดอารมณ์อารมณ์พอใจไม่พอใจ นั่นแหละ ถ้าใครที่ยังหวงว่ายังมานั่งสอนธรรมะมึงเอาขี้ปากขี้ฟันเอาความจำมาสอน ไอ้พวกนั้นก็จำต่อๆกันไปก็เผยแพร่ธรรมแห่งความจำ อืม เข้าใจ มันก็เข้าใจได้สิว่าเอาภาษามาพูดให้ ให้ฟังมันก็เข้าใจอะ เวลากระทบแม่งมีมึงคือเก่าแหละ <laughs> ไอ้ตรงนี้มันทำลายตัวตนไม่ได้ไงความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ไง เออเข้าใจ เข้าใจขนาดไหนมันก็ทำลายความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้มันคนละทางมันคนละเรื่อง อืม สิ่งที่พระเจ้าท่าน ชี้ทางหรือออิสระชี้ทางให้หลุดจากความยึดมั่นถือมั่นมันไม่ใช่การพูดมานั่งเล่าแบบนี้นะ คนละเรื่อง ไม่ใช่การที่ไปสอนให้เขาจำเขารู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยหลงหมดแหละ หลงความรู้ แล้วก็ยึดมั่นในองค์ความรู้คิดว่าตัวเองรู้จริงๆเข้าใจจริงๆโธ่ อีกนาน บนโลกนี้ หลงกันทั้ง ทั้งขโยงอ่ะทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์ นะ สำนัก ทั้งหลายอ่ะ สำนักก็ไปคิดเอาสำนักเล็กสำนักใหญ่แล้วแต่พวกคุณจะจะ คิดเอาว่ามันสำนักไหนบ้าง ผมนึกบอกว่าโอ้ย แค่ไปนั่งฟังกันเนี่ยแบบนั้นนะปรุงแต่งตามกันน่ะ มันไม่มีวันหรอกธรรมะแห่งการพ้นจากการปรุงแต่งเนี่ยมันอีกเรื่องนึง พอพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ไปนั่งดูลมหายใจเพื่อจะพ้นจากการปรุงแต่งไปนั่งดูพุทโธ นั่งเดินจงกรมอีกแล้วก็คิดว่าตัวเองพ้นจากการปรุงแต่ง โธ่ หาที่อยู่ใหม่สร้างสัญญาใหม่แล้วก็ หนีจากโลกแค่นั้นเนี่ย ไม่จบหรอก พวกเธอไม่มีวันจบโอเค จบแล้วออิสระพูดจบแล้วโอเคนะครับ